ถ้าวันหนึ่งบ้านที่คุณอยู่ด้วยกันมาหลายปีอยู่ๆถูกโอนให้กับคนอื่น ที่ไม่ใช่คุณ โดยที่คุณไม่รู้เรื่องเลยแม้แต่นิดเดียว คุณจะทำอย่างไร เสียงคำถามดังขึ้นเหมือนค้อนฟาดกลางอกผู้ฟังก่อนที่เรื่องราวของครอบครัวหนึ่งจะถูกเปิดเผย ครอบครัวที่ภายนอกดูเหมือนสมบูรณ์แบบจนหลายคนอิจฉาแต่ในความจริงนั้น ซ่อนความลับที่พร้อมจะทำให้ทั้งบ้านสั่นสะเทือน บ้านสองชั้นหลังใหญ่ย่านหรูในกรุงเทพราคากว่า 10 ล้านบาทคือที่อยู่ของกมล นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์วัย 40 ปีและพิมภรรยาวัย 38 ปีหญิงสาวที่ขึ้นชื่อเรื่องความใจดี และเป็นแม่บ้านที่ใครๆ ต่างยกย่องทั้งคู่แต่งงานกันมากว่า 15 ปีมีลูกสาววัย 12 ปีที่กำลังเรียนในโรงเรียนเอกชน ชื่อดังครอบครัวนี้ดูราวกับเป็นภาพฝันของหลายคน ฐานะมั่นคงบ้านใหญ่รถหรูและชีวิตที่ไม่ต้องลำบาก แต่ในความสวยงามเหล่านั้นพิมพ์เริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่เกิดขึ้น กับสามีสิ่งที่ตอนแรกเธอพยายามมองข้าม แต่ยิ่งนานวันกลับยิ่งทำให้เธอไม่อาจปฏิเสธความจริงได้ กมลที่เคยกลับบ้านตรงเวลาตอนนี้กลับมาดึกบ่อยขึ้น บางคืน ยังอ้างว่าต้องไปดูโครงการแต่กลิ่นน้ำหอมที่ติดเสื้อมากลับไม่ใช่ของเธอมือถือที่เคยวางทิ้งไว้ตามโต๊ะตอนนี้ถูกเก็บติดตัวตลอดเวลามีรหัสล็อกใหม่ ที่พิมพ์ไม่เคยรู้มาก่อนทุกอย่างเล็กๆน้อยๆเหล่านี้รวมกันกลายเป็นเงาที่ทาบทับหัวใจภรรยา คืนหนึ่งพิมพ์นั่งอยู่ที่ระเบียงบ้านมองไปที่สวนที่เธอจัดเองกับมือบ้าน หลังนี้คือทุกอย่างในชีวิตของเธอ เป็นทั้งความภูมิใจและหลักประกันอนาคตของลูกแต่ในหัวกลับแว่วคำถาม แล้วถ้าวันหนึ่งบ้านหลังนี้ไม่ได้เป็นของเราอีกต่อไปล่ะ พิมพ์ยังไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เธอกำลังสงสัยนั้นกำลังจะพาเธอไปพบกับความจริงที่โหดร้ายที่สุด ความจริงที่บอกว่าบ้านราคา10 ล้านที่เธอรักและสร้างมากำลังถูกโอนให้กับผู้หญิงอีกคน และนี่คือจุดเริ่มต้นของเกมหักเหลี่ยมดราม่าที่ไม่มีใครในบ้าน หลังนี้คาดคิดมาก่อน คืนวันหนึ่ง หลังจากที่กมลหลับสนิทเสียงลมหายใจสม่ำเสมอดังประสานกับเสียงแอร์เย็นๆในห้องนอนพิมพ์นอนหันหลังให้สามีดวงตายังคงลืมโพลงความสงสัยที่อัดแน่นอยู่ในใจทำให้เธอไม่อาจข่มตาหลับได้ เธอหันไปมองโทรศัพท์ของกมลที่วางอยู่บนโต๊ะข้างเตียงใจหนึ่ง ก็รู้ว่าการล่วงละเมิดความเป็นส่วนตัวไม่ใช่สิ่งที่ควรทำแต่ใจอีกด้านกลับถูกความหวาดระแวงบีบคั้นจนทนไม่ไหวพิมพ์ค่อยๆเอื้อมมือไปหยิบมือถือขึ้นมา แต่ทันทีที่เธอกดปุ่มหน้าจอก็ขึ้นสัญลักษณ์รหัสล็อก รหัสใหม่ที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนใจพิมพ์เต้นแรงเธอพยายามเดา วันเกิดลูกวันครบรอบแต่งงานวันเกิดของกมลแต่ไม่มีอะไรถูกต้องทั้งสิ้น ความรู้สึกหนาวเย็นวิ่งผ่านสันหลังทำไมเขาต้องเปลี่ยนรหัส หรือเขามีบางอย่างที่อยากซ่อนจากเรา วันถัดมาขณะที่กมลอาบน้ำโทรศัพท์ก็มีสายเรียกเข้าพิมพ์เห็นชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอ แอน ชื่อที่ไม่คุ้นหูแต่ก็ไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับกมล เพราะเธอจำได้ว่าแอนคือเลขาส่วนตัวที่กมลเพิ่งรับเข้ามาทำงานได้ไม่นานหญิงสาววัย 28 ปีสวยหุ่นดี และมีท่าทางคล่องแคล่วพิมพ์เคยเจอแค่ไม่กี่ครั้งและทุกครั้งแอนก็ยกยิ้มทักทายอย่างสุภาพ แต่ในวินาทีนั้นหัวใจพิมพ์สั่นสะท้าน ทำไมเลขาส่วนตัวต้องโทรหาสามีตอนเช้าแบบนี้ กมลรีบออกจากห้องน้ำพอเห็นสายที่เข้ามาเขารีบกดตัดทันที โดยไม่พูดอะไร แถมยังหันมายิ้มแห้งๆให้พิมพ์เหมือนพยายามกลบเกลื่อนบรรยากาศในห้องเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นชัดเจน หลายวันต่อมาพิมพ์ยังคงเก็บความสงสัยไว้ในใจแต่โชคชะตากลับเล่นตลกวันหนึ่ง ขณะกมลอาบน้ำเหมือนเดิมเขากลับลืมมือถือไว้โดยไม่ได้ล็อกเครื่องพิมพ์หยิบขึ้นมาอย่างไม่รอช้า สิ่งที่เธอเห็นคือข้อความแชทที่แทงหัวใจราวกับมีดคืนนี้เจอกันนะคะที่คอนโดคิดถึงที่สุดเลย ข้อความส่งมาจากแอนพร้อมสติกเกอร์รูปหัวใจสีแดง พิมพ์มือสั่นใจเธอแทบหยุดเต้นเธอเลื่อนอ่านไปเรื่อยๆพบข้อความอีกมากมายที่เต็มไปด้วยคำหวานการนัดเจอการพูดถึงอนาคตที่พวกเขาจะมีด้วยกัน และที่ทำให้เธอแทบล้มทั้งยืนคือข้อความหนึ่งที่กมลพิมพ์หาแอนว่า เรื่องบ้านเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวพี่จัดการโอนให้เป็นชื่อแอนเร็วๆนี้ บ้านหลังนี้บ้านราคา10 ล้านที่พิมพ์รักสุดหัวใจ เธอรีบเลื่อนหาหลักฐานเพิ่มเติมภาพถ่ายคู่กันของกมลและแอนในร้านอาหารสุดหรูหลักฐานการนัดหมายไปสำนักงานที่ดินข้อความยืนยันจากทนายความของกมลทุกอย่างเรียงร้อยเป็นความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ น้ำตาของพิมพ์ร่วงเงียบๆเธอไม่เคยคิดเลยว่าคนที่เธอฝากชีวิตและหัวใจไว้ตลอด15 ปีจะทรยศได้ถึงเพียงนี้ แต่ในความเจ็บปวดนั้นกลับมีไฟแห่งความโกรธลุกวาบขึ้นในใจ เขาจะเอาบ้านของฉันไปให้ชู้ได้ฉันจะไม่ยอมให้มันจบแบบนี้แน่ และนี่คือจุดเริ่มต้นของเกมการเอาคืนที่ภรรยาผู้ถูกทรยศจะใช้ทั้งสมองและหัวใจพลิกเกมให้ทุกคนต้องตกตะลึง เช้าวันหนึ่งหลังจากคืนที่พิมพ์ได้เห็นข้อความแชทในมือถือสามีเธอก็แทบไม่เป็นอันกินอันนอนใบหน้าซีดเซียวแต่ดวงตากลับเต็มไปด้วยความตั้งใจแน่วแน่ความสงสัยไม่อาจปล่อยให้ค้างคาอีกต่อไปเธอต้องการความจริงไม่ใช่แค่ข้อความในแชทแต่เป็นหลักฐานที่ชัดเจนจนไม่สามารถปฏิเสธได้ พิมพ์ตัดสินใจโทรหาทนายความที่เธอเคยรู้จักสมัยทำงานบริษัทกฎหมายก่อนแต่งงานคุณเกรียงไกรชายวัยกลางคนผู้มากประสบการณ์ในคดีครอบครัวเธอเล่าเพียงสั้นๆว่าต้องการตรวจสอบเอกสารเกี่ยวกับบ้านที่ตนและสามีอาศัยอยู่ คุณเกรียงไกรลังเลเล็กน้อยก่อนตอบกลับด้วยน้ำเสียงจริงจัง ได้ครับคุณพิมพ์ถ้ามีอะไรไม่ชอบมาพากลผมจะรีบแจ้งทันที ไม่กี่วันต่อมาพิมพ์ได้รับซองเอกสารสีน้ำตาลเมื่อเธอเปิดออกมือก็สั่นสถานเหงื่อเย็นซึมทั่วร่างสิ่งที่อยู่ข้างในคือเอกสารจากสำนักงานที่ดินพร้อมตราประทับทางราชการชัดเจน โฉนดบ้านเลขที่ เจ้าของกรรมสิทธิ์ล่าสุดนางสาวแอนชื่อเต็ม หัวใจพิมพ์เหมือนถูกฉีกออกเป็นเสี่ยงเอกสารที่อยู่ตรงหน้าเป็นคำยืนยันกมลสามีที่เธอรัก และใช้ชีวิตมาด้วยกัน15 ปีแอบโอนบ้านที่เธอทุ่มเทสร้างมาตลอดไปให้ชู้รักของเขาจริงๆโลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนเสียงรอบตัวหายไปหมดเหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นแรงจนแทบทะลุออกมาน้ำตาคลอหน่วยเธอพยายามอ่านซ้ำเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ได้ตาฝาดแต่ทุกตัวอักษรยิ่งตอกย้ำความจริงอันโหดร้าย บ้านหลังนี้ไม่ใช่เพียงอิฐปูนและหลังคาแต่มันคือสัญลักษณ์ของความรักความเหนื่อยยาก และความทรงจำเธอจำได้ดีว่าตอนก่อสร้างบ้านหลังนี้เธอคือคนเลือกทุกอย่าง ตั้งแต่กระเบื้องในห้องน้ำยันสีผนังห้องลูกสาวบ้านคือหัวใจของครอบครัวแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นของขวัญ ให้ผู้หญิงอีกคน ภาพอดีตผุดขึ้นในหัวตอนย้ายเข้าบ้านวันแรกพิมพ์ยืนจับมือกมลด้วยรอยยิ้มเขาสัญญาว่าจะดูแลเธอและลูกตลอดไปเสียงหัวเราะในสวนเสียงลูกวิ่งเล่นบนสนามหญ้าทุกความทรงจำถูกทำลายลงในพริบตา ความเจ็บปวดปะปนกับความโกรธแค้นเธอกัดฟันแน่นดวงตาแดงก่ำกมลคุณกล้าเหรอกล้าเอาบ้านของเราไปยกให้ผู้หญิงคนนั้น พิมพ์แทบอยากเผชิญหน้าทันทีแต่เธอก็รู้ดีว่าการปะทะโดยไร้แผนอาจทำให้เธอเสียเปรียบเธอจึงเก็บความลับนี้ไว้ในใจซ่อนน้ำตาเบื้องหลังรอยยิ้มจอมปลอมทุกครั้งที่อยู่ต่อหน้าสามี แต่ในยามที่เธออยู่ลำพังความเจ็บปวดก็ปะทุออกมาเธอร้องไห้จนเสียงสะอื้นสะท้อนก้องไปทั่วห้องนอนดวงตาบวมช้ำแต่แฝงไว้ด้วยความมุ่งมั่น เธอจะไม่ยอมปล่อยให้ชีวิตและอนาคตของลูกถูกทำลายเพราะความเห็นแก่ตัวของผู้ชายคนหนึ่ง คืนนั้นเองขณะที่กมลกลับเข้าบ้านด้วยท่าทีสบายใจเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นพิมพ์มองเขานิ่งๆสายตาที่เคยเต็มไปด้วยความรักกลับกลายเป็นสายตาแข็งกร้าวเธอถามเสียงเรียบ เหนื่อยไหมวันนี้ กมลชะงักเล็กน้อยแต่ก็ยิ้มตอบก็ปกติดีทำไมเหรอ พิมพ์ยิ้มจางๆทั้งที่ใจเหมือนถูกบีบไม่มีอะไรหรอกแค่ถามดู แต่ในใจเธอกลับตะโกนว่าอีกไม่นานคุณจะได้รู้เองว่าคนที่คุณคิดว่าโง่ที่สุดในบ้านคือคนที่จะทำให้คุณพังทั้งชีวิต ในคืนนั้นเองพิมพ์นั่งมองเอกสารโฉนดบ้านอยู่นานเธอรู้ดีว่าการร้องไห้ไม่ช่วยอะไรอีกต่อไปสิ่งเดียวที่เธอต้องทำคือเอาคืนแต่ไม่ใช่ด้วยอารมณ์เธอจะเอาคืนด้วยสมองด้วยกฎหมายและด้วยเกมที่สามีกับชู้จะไม่มีวันคาดคิด บ้านที่เธอรักจะต้องกลับมาเป็นของเธอ และศักดิ์ศรีของผู้หญิงที่ถูกหักหลังจะต้องถูกคืนกลับมาอย่างสง่างาม หลังจากที่พิมพ์ได้เห็นเอกสารการโอนบ้านความเจ็บปวดได้เปลี่ยนเป็นแรงผลักดันอย่างรุนแรงแทนที่จะร้องไห้ซ้ำซากเธอตัดสินใจเปลี่ยนความทุกข์เป็นอาวุธความเงียบของเธอกำลังกลายเป็นพลังอันน่ากลัวที่สุด คืนหนึ่งพิมพ์นั่งอยู่ในห้องทำงานเล็กๆภายในบ้านดวงตาจับจ้องไปที่แฟ้มเอกสารกองโตเธอเริ่มรวบรวมทุกหลักฐานข้อความแชทภาพถ่ายใบเอกสารโอนกรรมสิทธิ์ทุกอย่างถูกจัดเรียงอย่างเป็นระบบหญิงสาวที่หลายคนคิดว่าเป็นเพียงแม่บ้านแสนอ่อนโยนตอนนี้กำลังเผยด้านที่แข็งแกร่งและเฉียบขาด เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาทนายเกรียงไกรอีกครั้งเสียงปลายสายดังขึ้น คุณพิมพ์ผมได้ตรวจสอบเพิ่มเติมแล้วบ้านที่ถูกโอนให้นางสาวแอนจริงๆยังมีช่องโหว่ครับ พิมพ์รีบถามทันทีช่องโหว่อะไรคะ เพราะเงินก้อนใหญ่ที่ใช้ซื้อบ้านหลังนี้มีหลักฐานการโอนจากบัญชีของคุณพิมพ์ก่อนแต่งงานหมายความว่าทรัพย์สินนี้เป็นสินส่วนตัวไม่ใช่สินสมรสถึงแม้สามีจะพยายามโอนแต่ถ้าเราฟ้องร้องบ้านก็ยังถือว่าเป็นสิทธิ์ของคุณโดยสมบูรณ์ คำพูดนั้นเหมือนประกายไฟที่จุดขึ้นในใจพิมพ์ดวงตาของเธอฉายแววแข็งกร้าวถ้าอย่างนั้น ฉันมีสิทธิ์ที่จะเล่นเกมนี้ตามกฎหมายเต็มที่ใช่ไหมคะ ถูกต้องครับคุณมีสิทธิ์เต็มที่ พิมพ์วางสายไปด้วยรอยยิ้มมุมปากเล็กๆที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในชีวิตของเธอรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและแผนการ ในวันต่อมาพิมพ์ทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเธอทำอาหารเช้า ให้กมลเหมือนเดิมทักทายด้วยรอยยิ้มแต่ ในสายตาที่ซ่อนอยู่ มีเพียงความเย็นชาเธอพูดขึ้นเบาๆระหว่างจัดโต๊ะอาหาร บ้านเรานี่อยู่สบายจริงๆนะคะถึงจะไม่หรูเท่าบ้านใหม่ๆแต่ก็อบอุ่นดี กมลเงยหน้าขึ้นชั่วครู่เหมือนสะดุ้งแต่ก็รีบปรับสีหน้าและหัวเราะกลบเกลื่อนใช่สิบ้านนี้ก็ดีที่สุดแล้ว คำพูดธรรมดาของพิมพ์กลับกลายเป็นมีดที่กรีดหัวใจเขาเพราะเขารู้ความจริงอยู่แก่ใจว่าบ้านนี้ไม่ได้เป็นของครอบครัวอีกต่อไปแล้ว คืนนั้นเองพิมพ์เริ่มเขียนบันทึกทุกเหตุการณ์เธอบันทึกวันเวลาสถานที่ที่กมลกลับบ้านดึกทุกสายโทรศัพท์ที่แอนโทรเข้ามาและแม้กระทั่งใบเสร็จค่าใช้จ่ายแปลกๆของสามีทุกอย่างกลายเป็นหลักฐานที่เธอจะใช้ในเกมเอาคืน เธอไม่หยุดเพียงเท่านั้นพิมพ์ยังเริ่มสร้างเครือข่ายความช่วยเหลือเธอติดต่อเพื่อนสนิทที่ทำงานสื่อมวลชนเพื่อนอีกคนที่เป็นนักบัญชีเพื่อให้ช่วยสืบเรื่องการเงินของกมลยิ่งเธอขุดลึกยิ่งพบว่าไม่เพียงแค่เรื่องบ้านแต่กมลยังพัวพันกับการโอนเงินจำนวนมากไปยังบัญชีลับที่เกี่ยวข้องกับแอน แค่บ้าน10 ล้านไม่พอสินะพิมพ์พึมพำกับตัวเองเขาต้องการสร้างชีวิตใหม่กับผู้หญิงคนนั้นจริงๆแต่ถ้ากมลคิดว่าพิมพ์จะนั่งนิ่งๆยอมแพ้เขากำลังคิดผิดอย่างมหันต์ ไม่กี่วันต่อมาพิมพ์นัดพบเกรียงไกรที่สำนักงานกฎหมายเธอนำหลักฐานทั้งหมดวางลงบนโต๊ะอย่างมั่นใจ คุณเกรียงไกรคะฉันไม่ต้องการแค่เอาบ้านกลับคืนฉัน ต้องการให้ทั้งเขาและเธอได้รับบทเรียนที่ไม่มีวันลืม ทนายมองแววตาเธอแล้วพยักหน้าถ้าคุณพร้อมเล่นเกมผมก็พร้อมอยู่ข้างคุณ จากนั้นพิมพ์เริ่มวางแผนลับอย่างเป็นขั้นตอนเธอจะไม่เปิดโปงทันทีแต่จะค่อยๆกดดันกัดกร่อนจิตใจสามีและชู้ให้ทั้งคู่คิดว่าตนเองกำลังชนะจนในที่สุด ความจริงจะถูกเปิดเผยต่อหน้าทุกคนอย่างเจ็บปวดที่สุด ทุกคืนที่ผ่านไปพิมพ์มองหน้ากมลด้วยสายตาที่เขาไม่เคยเข้าใจ สายตาของผู้หญิงที่พร้อมจะเล่นเกมจนสุดทาง และสิ่งที่กมลกับแอนไม่รู้เลยก็คือเกมนี้ไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องของหัวใจแต่มันเกี่ยวพันกับกฎหมายเงินและศักดิ์ศรีที่พิมพ์ตั้งใจจะปกป้องจนถึงที่สุด ตั้งแต่วันที่พิมพ์ตัดสินใจจะไม่ใช้อารมณ์แต่ใช้สติและแผนการทุกอย่างในบ้านหลังใหญ่เริ่มเปลี่ยนไปแม้กมลยังคงใช้ชีวิตปกติกลับบ้านดึกบ้างโทรศัพท์สั่นแล้วรีบหลบแต่เขาไม่รู้เลยว่าทุกก้าวทุกคำพูดของเขากำลังถูกภรรยาจับตามองทุกวินาที พิมพ์เลือกที่จะไม่เปิดโปงทันทีเธอเก็บความจริงไว้ในใจแล้วใช้ความนิ่งสงบเป็นอาวุธที่คมกริบยิ่งกว่ามีดเธอทำตัวเหมือนภรรยาที่ไม่รู้เรื่องอะไรดูแลบ้านดูแลลูกยิ้มให้สามีเหมือนปกติแต่แอบแฝงด้วยประโยคที่เต็มไปด้วยนัยยะ เช้าวันหนึ่งขณะกมลกำลังรีบออกไปทำงานพิมพ์ยื่นกาแฟให้พร้อมพูดขึ้นเบาๆคุณคงเหนื่อยมากสินะคะช่วงนี้กลับดึกทุกวันเลยสงสัยโครงการใหม่คงสำคัญจริงๆกมลสะดุ้งเล็กน้อยแต่ก็รีบปรับสีหน้าใช่งานมันยุ่งน่าไม่มีอะไรหรอก พิมพ์เพียงยิ้มอ่อนอ๋อก็ดีแล้วข้าแค่ระวังสุขภาพด้วยนะอย่าหักโหมมากเดี๋ยวไม่มีแรงดูแลบ้าน คำพูดธรรมดาแต่คำว่าบ้านที่เธอเน้นน้ำเสียงเล็กน้อยทำให้กมลรู้สึกเหมือนถูกกดดันบางอย่างโดยไม่เข้าใจ คืนนั้นขณะทั้งครอบครัวนั่งทานข้าวพิมพ์พูดคุยกับลูกสาวอย่างอารมณ์ดี ลูกจ๋าโตขึ้นหนูอยากอยู่บ้านหลังนี้ต่อหรืออยากไปสร้างบ้านใหม่กับแม่ดี ลูกสาวหัวเราะสดใสตอบว่าอยากอยู่บ้านนี้ตลอดไปเพราะที่นี่มีความทรงจำมากมายแต่กมลที่นั่งฟังกลับหน้าเสียเขาหยิบแก้วน้ำขึ้นมาจิบอย่างเลื่อนลอยเพราะในหัวมีแต่ความจริงว่าบ้านนี้ไม่ใช่ของครอบครัวอีกแล้ว บรรยากาศบนโต๊ะอาหารเงียบงันไปชั่วครู่พิมพ์หันไปสบตากมลแววตาเรียบนิ่งแต่เหมือนมีดที่กรีดลึกเข้าไปในใจเขากมลรู้สึกหวาดระแวงขึ้นมาอย่างประหลาด ไม่กี่วันต่อมาพิมพ์เริ่มก้าวสู่แผนต่อไปเธอแกล้งพูดคุยกับเพื่อนทางโทรศัพท์ในบ้านโดยตั้งใจให้กมลได้ยิน จริงสิถ้าเกิดสามีเราเอาทรัพย์สินไปโอนให้คนอื่นโดยไม่บอกเราก็ยังมีสิทธิ์ฟ้องเรียกคืนใช่ไหม เสียงหัวเราะเบาๆของเพื่อนดังลอดออกมาพิมพ์ตอบกลับเสียงดังพอให้สามีได้ยินอ๋อเหรอดีเลยงั้นก็สบายใจแล้วล่ะ กมลที่นั่งดูทีวีอยู่ในห้องรับแขกถึงกับชะงักรีบเปลี่ยนช่องแบบไม่มีเหตุผลภาพในใจเขาคือคำว่าฟ้องร้องที่พิมพ์จงใจพูดดังๆในคืนนั้นเองกมลกลับมานอนพลิกไปพลิกมาเขารู้สึกว่าภรรยากำลังรู้บางอย่างแต่ไม่พูดออกมาความเงียบยิ่งทำให้เขากังวลหนักขึ้นทุกที พิมพ์ยิ่งเห็นสามีเริ่มหวาดระแวงก็ยิ่งมั่นใจว่า แผนกำลังได้ผลเธอเลือกใช้การกดดันทางอารมณ์แทนการโต้เถียงเพราะรู้ว่าความสงสัยจะกัดกร่อนใจเขาช้าๆจนหมดเรี่ยวแรงเอง อีกไม่กี่วันต่อมาพิมพ์ตัดสินใจยกระดับเกมเธอชวนนกมลไปงานเลี้ยงเล็กๆกับเพื่อนๆและญาติสนิท ระหว่างสนทนาพิมพ์ตั้งคำถามขึ้นต่อหน้าทุกคน นี่ทุกคนเคยได้ยินข่าวไหมคะผู้ชายบางคนแอบเอาทรัพย์สินครอบครัวไปยกให้ผู้หญิงอื่น สุดท้ายก็พังทั้งบ้านเลย ทุกคนหัวเราะแซวว่ามันคงเป็นแค่เรื่องข่าวแต่กมลที่นั่งอยู่ตรงนั้นกลับตัวเกรงเหงื่อซึมตามไหล่ผมเขาหลบตาภรรยาทันทีพิมพ์เพียงยิ้มบางๆราวกับไม่ได้พูดถึงใครแต่จริงๆแล้วทุกคำคือมีดที่กรีดใจเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลังงานเลี้ยงจบกมลพยายามถามเสียงเข้มเมื่อกี้คุณพูดแบบนั้นทำไม พิมพ์หันมามองด้วยรอยยิ้มเรียบง่ายก็พูดเรื่องข่าวที่เจอกันบ่อยๆไงคะมีปัญหาอะไรหรือ กมลอึ้งไปทันทีไม่มีคำตอบเขารู้สึกเหมือนถูกดักทุกทาง ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาบรรยากาศในบ้านเริ่มเต็มไปด้วยความกดดันที่มองไม่เห็นกมลไม่กล้าสบตาภรรยาเต็มๆอีกเลยในขณะที่พิมพ์ยังคงนิ่งสงบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ลึกๆในใจเธอรู้ดีนี่เป็นเพียงการอุ่นเครื่องเท่านั้น เกมใหญ่จริงๆกำลังจะเริ่มขึ้นในไม่ช้า เย็นวันศุกร์บ้านหลังใหญ่ถูกจัดโต๊ะอาหารอย่างหรูหราเหมือนวันพิเศษพิมพ์เลือกเมนูโปรดของทุกคนตั้งแต่แกงส้มปลาช่อนต้มยำกุ้งไปจนถึงของหวานอย่างบัวลอยน้ำขิงกลิ่นหอมลอยไปทั่วบ้านบรรยากาศดูเหมือนครอบครัวสมบูรณ์แบบที่กำลังจะทานมื้อค่ำกัน กมลเดินเข้ามาเห็นโต๊ะจัดเต็มก็แปลกใจวันนี้มีโอกาสอะไรพิเศษเหรอ พิมพ์ยิ้มอ่อนก็ดีใจที่คุณว่างกลับบ้านเร็วนะคะเลยอยากให้ครอบครัวเรากินข้าวพร้อมหน้ากัน กมลยิ้มแห้งๆแต่ในใจกลับหวั่นไหวเพราะตั้งแต่พิมพ์เริ่มนิ่งผิดปกติเขาก็รู้สึกเหมือนทุกอย่างรอบตัวเป็นกับดักที่มองไม่เห็น ไม่นานนักแขกที่พิมพ์เชิญมาก็มาถึงนั่นคือแอนชู้สาวคนสนิทของกมลภรรยาจงใจใช้ข้ออ้างว่าอยากทำความรู้จักเพื่อนร่วมงานของสามีจึงเชิญเธอมาที่บ้าน ทันทีที่แอนก้าวเข้ามาในห้องอาหารบรรยากาศเหมือนหยุดนิ่งกมลตาเบิกโพลงมือกำมีดกับส้อมแน่นพิมพ์กลับทำตัวปกติยิ้มทักทาย คุณแอนใช่ไหมคะยินดีต้อนรับเข้าบ้านเราง่ายๆสบายๆเชิญเลยค่ะ แอนพยายามเก็บอาการแต่สายตาที่มองกมลเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกทั้งสองแทบไม่กล้าสบตากันเพราะกลัวถูกจับได้แต่พิมพ์กลับทำเหมือนทุกอย่างเรียบร้อยเธอจัดที่นั่งให้แอนนั่งข้างๆกมลโดยจงใจ ระหว่างมื้ออาหารพิมพ์ชวนคุยเรื่อยเปื่อยพูดถึงเรื่องงานเรื่องชีวิตคู่แต่ทุกคำถามมีนัยเจ็บลึก คุณแอนทำงานใกล้ชิดกับคุณกมลบ่อยไหมคะคงเหนื่อยแย่เลยเนื้อดูแลกันทั้งงานทั้งเรื่องส่วนตัว เสียงหัวเราะเบาๆของพิมพ์ดังขึ้นแต่ในสายตาของกมลเหมือนฟ้าผ่าลงกลางโต๊ะเขารีบก้มหน้ากินข้าวเพื่อหลบสายตาภรรยา แอนพยายามเก็บสีหน้าตอบสั้นๆว่าก็ทำงานบ้างค่ะไม่ได้ใกล้ชิดอะไรมากแต่ท่าทางเกรงของเธอทำให้ทุกคนบนโต๊ะเริ่มสังเกตได้ ลูกสาวตัวน้อยเอ่ยขึ้นอย่างไร้เดียงสาแม่คะหนูเห็นคุณแอนกับพ่อที่ห้างวันก่อนด้วยนะกำลังเลือกกระเป๋าอยู่ด้วยกัน ห้องอาหารเงียบกริบกมลแทบหยุดหายใจแอนหน้าถอดสีทันที พิมพ์เพียงหันไปยิ้มอ่อนเหรอลูกดีจังเลยงั้นคุณแอนคงสนิทกับพ่อมากสินะคะถึงได้ไปช้อปปิ้งด้วยกัน กมลรีบตัดบทไม่ใช่แค่บังเอิญเจอกันเฉยๆเสียงเขาสั่นเล็กน้อย พิมพ์ยังคงไม่โวยวายเธอเพียงเอื้อมมือไปหยิบซองเอกสารที่วางซ่อนข้างเก้าอี้แล้วยื่นขึ้นกลางโต๊ะ ถ้าแค่บังเอิญแล้วเอกสารโอนบ้าน10 ล้านหลังนี้ล่ะคะคุณกมล เสียงซองกระแทกโต๊ะดังปึกทุกสายตาบนโต๊ะหันมามองเอกสารโอนบ้านที่มีชื่อกมลเป็นผู้โอนและแอนเป็นผู้รับปรากฏชัดเจน แอนหน้าซีดเผือดมือไม้สั่นไม่กล้าหยิบเอกสารกมลเหงื่อแตกพลั่กสีหน้าซีดเผือดราวกับโลกทั้งใบถล่มทับลงมา คุณพิมพ์ผมอธิบายได้นะกมลพยายามเอื้อมมือมาแต่พิมพ์ดึงเอกสารกลับอย่างสงบ ไม่ต้องค่ะฉันอ่านหมดแล้วทั้งที่คุณแอบไปทำเรื่องกับธนาคารทั้งที่ใช้ชื่อเราเป็นผู้ค้ำประกันคุณคิดว่าฉันไม่รู้เหรอคะ เสียงของพิมพ์ไม่ดังแต่หนักแน่นจนทำให้ทั้งโต๊ะเงียบสนิท กมลอึกอักพยายามแก้ตัวผมแค่คิดจะลงทุนกับแอนไม่ได้มีอะไรเกินเลย พิมพ์หัวเราะเบาๆน้ำเสียงเย็นชาลงทุนกับชู้ด้วยบ้านของครอบครัวงั้นหรือดีจริงๆเลยค่ะสามีในฝันของใครหลายคน แอนนั่งตัวสั่นไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมองใครเลยเธอรู้ว่าความลับทั้งหมดถูกเปิดโปงตรงหน้าแล้ว บรรยากาศโต๊ะอาหารเปลี่ยนจากความอบอุ่นเป็นสนามรบเงียบๆทุกสายตาจับจ้องไปที่กมลเหมือนรอคำตอบสุดท้าย กมลพยายามยกน้ำขึ้นดื่มมือสั่นจนแก้วกระทบจานเสียงดังแต่ไม่มีคำพูดไหนที่ช่วยแก้ตัวได้อีกต่อไปเพราะหลักฐานอยู่ตรงหน้าแล้ว พิมพ์มองสามีด้วยรอยยิ้มเรียบง่ายแต่แววตาแข็งกร้าวนี่เป็นเพียงการเริ่มต้นนะคะคุณกมลฉันยังมีอีกหลายสิ่งที่จะทำให้คุณรู้ว่าการภรรยาไม่ใช่เรื่องที่คุณจะหนีได้ง่ายๆเสียงนั้นทำให้ทั้งบ้านเงียบกริบมีเพียงเสียงหัวใจของกมลที่เต้นรัวไม่เป็นจังหวะเขารู้แล้วว่าเกมนี้เขากำลังตกเป็นเหยื่ออย่างแท้จริง ทันทีที่ซองเอกสารถูกโยนลงกลางโต๊ะอาหารความเงียบอึดอัดก็ปกคลุมทั่วห้องไม่มีใครกล้าขยับแม้แต่เสียงหายใจก็เหมือนดังเกินไปในบรรยากาศอันกดดันนั้น กมลตัวสั่นมือกำแน่นจนเส้นเลือดปูดเขาอยากพูดอะไรสักอย่างเพื่อแก้ตัวแต่ทุกคำในหัวกลับพันกันยุ่งจนไม่อาจเปล่งเสียงออกมาได้ ขณะที่แอนนั่งก้มหน้าเหมือนนักโทษที่รอรับโทษประหาร พิมพ์เป็นเพียงคนเดียวที่ยังคงสงบเธอหันไปมองลูกสาวที่นั่งอยู่ด้วยแววตาอ่อนโยนก่อนส่งลูกเข้าไปในห้องด้วยเสียงนุ่มนวล ลูกจ๋าเข้าไปเล่นในห้องก่อนนะเรื่องผู้ใหญ่คุยกัน เมื่อประตูปิดลงพิมพ์ก็เปลี่ยนจากน้ำเสียงอ่อนโยนเป็นความเย็นเยียบทันทีเธอจ้องตากมลตรงๆคุณกมล10 ปีที่เราแต่งงานกันฉันไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งคุณจะกล้าเอาบ้านของครอบครัวไปยกให้ผู้หญิงอื่น กมลรีบตอบพิมพ์ฟังผมก่อนมันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดผมแค่หลงผู้หญิงคนนี้จนไม่เห็นหัวมีกับลูกหรือพิมพ์สวนทันควันน้ำเสียงเย็นชาจนอีกฝ่ายพูดไม่ออก เธอหันไปมองแอนที่นั่งก้มหน้าแล้วคุณแอนล่ะคะคุณกล้าเข้ามานั่งที่บ้านหลังนี้ทั้งที่รู้ว่ามันถูกโอนเพราะความคุณไม่รู้สึกผิดบ้างเลยหรือ แอนตัวสั่นริมฝีปากสั่นระริกฉันไม่ได้ตั้งใจฉันแค่ พิมพ์หัวเราะในลำคอไม่ได้ตั้งใจแต่คุณรับเอกสารโอนบ้านมาเต็มๆใช่ไหมหรือจะบอกว่าถูกบังคับ แอนไม่กล้าสบตาตอบเสียงเบาฉันรักเขา คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าที่ผ่าลงกลางอกพิมพ์แต่แทนที่จะร้องไห้เธอกลับยิ้มบางๆรักหรืองั้นก็ดีเลยค่ะเพราะคุณกำลังจะได้ลิ้มรสความจริงว่าความรักที่สร้างจากการทำลายครอบครัวคนอื่นมันไม่เคยยั่งยืน กมลเริ่มทนไม่ไหวตบโต๊ะเสียงดังพิมพ์หยุดพูดซะผมเป็นหัวหน้าครอบครัวผมมีสิทธิ์จะทำอะไรก็ได้ พิมพ์หันไปสบตาสามีเต็มๆน้ำเสียงนิ่งแต่เฉียบคมหัวหน้าครอบครัวคนที่แอบโอนบ้านไปให้ชู้เรียกตัวเองว่าหัวหน้าครอบครัวได้ด้วยเหรอ กมลอ้าปากค้างไม่คิดว่าภรรยาที่เคยอ่อนโยนจะกล้าพูดตอกหน้าเขาแรงขนาดนี้ คุณรู้ไหมคะกมลตั้งแต่วันที่ฉันเจอเอกสารโอนบ้านฉันก็ไม่ใช่ผู้หญิงคนเดิมอีกต่อไปแล้วพิมพ์พูดช้าๆทุกคำชัดเจนฉันเริ่มเก็บหลักฐานทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นข้อความโทรศัพท์หรือแม้แต่การเงินที่คุณโอนให้ผู้หญิงคนนี้ฉันมีหมด กมลหน้าถอดสีทันทีคุณแอบตามผม ไม่ใช่แอบหรอกค่ะพิมพ์ตอบด้วยรอยยิ้มเย็นเรียกว่าปกป้องสิทธิ์ของตัวเองกับลูกต่างหาก แอนสะดุ้งเฮือกเธอหันไปมองกมลด้วยแววตาตื่นตระหนกเพราะรู้ทันทีว่าพิมพ์ไม่ได้มีแค่คำกล่าวหาแต่มีหลักฐานจริง กมลเริ่มเสียงอ่อนพิมพ์ผมผิดไปแล้วผมขอโทษเรามาเริ่มกันใหม่ได้ไหม พิมพ์ส่ายหัวเบาๆคำขอโทษไม่ได้ทำให้บ้านหลังนี้กลับมาเป็นของครอบครัวอีกค่ะคุณกมล เธอลุกขึ้นยืนเต็มความสูงเดินไปที่ประตูแล้ว หันกลับมามองทั้งสองคนที่ยังนั่งอยู่ คืนนี้ฉันจะให้เวลาคุณทั้งคู่คิดว่าจะเลือกอะไรระหว่างเดินออกจากบ้านนี้ไปพร้อมกันหรือยอมให้ฉันดำเนินการตามกฎหมาย คำพูดนั้นเหมือนค้อนหนักๆที่ฟาดลงกลางโต๊ะก้องอยู่ในหูของทั้งกมลและแอน ทันทีที่พิมพ์เดินออกจากห้องเสียงประตูปิดดัง ปัง ความเงียบที่เหลือทิ้งไว้ทำให้ทั้งคู่แทบหายใจไม่ออกกมลหันไปมองแอนสีหน้าเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แอนเอ่ยเสียงสั่น พี่กมลเราจะทำยังไงดี กมลเอามือกุมหัวรู้แล้วว่าเกมนี้ เขาถูกภรรยาพลิกกลับจนหมดรูปไม่เหลือทางหนีอีกต่อไป หลังจากคืนนั้นที่พิมพ์ทิ้งคำพูดเด็ดขาดไว้บ้านทั้งหลังเต็มไปด้วยความเงียบกมลแทบนอนไม่หลับทั้งคืนใจสั่นระรัวเหมือนคนกำลังถูกตัดสินโทษประหารส่วนแอนก็หายไปทันทีปล่อยให้กมลเผชิญหน้ากับความจริงเพียงลำพัง รุ่งเช้าพิมพ์ทำตัวตามปกติอย่างน่าประหลาดเธอตื่นขึ้นมาเตรียมอาหารเช้า ให้ลูกสาวส่งลูกไปโรงเรียนด้วยรอยยิ้มแต่เมื่อกลับเข้ามาในบ้านสีหน้าของเธอกลับแข็งกร้าวทันทีเธอวางซองเอกสารชุดใหม่ลงตรงหน้ากมลที่นั่งสังกตายอยู่ที่โต๊ะอาหาร นี่คือหลักฐานการโอนเงินทั้งหมดที่คุณแอบให้ผู้หญิงคนนั้นฉันเก็บไว้เรียบร้อยแล้ว น้ำเสียงพิมพ์นิ่งสงบแต่ทุกคำคือข่มมีด กมลหน้าเผือดพิมพ์คุณจะทำอะไร พิมพ์ยกยิ้มมุมปากก็แค่จะใช้สิทธิ์ของภรรยาตามกฎหมายไงคะคุณคิดว่าฉันจะยอมให้บ้านที่ฉันสร้างมากับมือหายไปต่อหน้าต่อตาเฉยๆเหรอ กมลถึงกับพูดไม่ออกเหงื่อเริ่มผุดขึ้นเต็มหน้าผาก2 วันต่อมาพิมพ์นัดทนายมาที่บ้านเธอตั้งใจให้กมลอยู่ร่วมด้วยทนายเปิดเอกสารและอธิบายชัดเจนว่าการโอนบ้านโดยที่คู่สมรสไม่ยินยอมถือว่าเป็นโมฆะสามารถฟ้องเพิกถอนได้และหากมีการใช้เงินในครอบครัวไปเลี้ยงดูบุคคลอื่นโดยมิชอบสามีอาจถูกฟ้องร้องฐานละเมิดได้เช่นกัน คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางอกกมลเขารู้ทันทีว่าพิมพ์ไม่ใช่ผู้หญิงอ่อนแอที่ยอมทนอีกต่อไป เธอกำลังพลิกเกมด้วยกฎหมายที่เขาไม่ทันระวัง ทนายทิ้งท้ายคุณพิมพ์ถ้าต้องการผมสามารถยื่นฟ้องหย่าและเรียกร้องค่าเลี้ยงดูรวมถึงค่าเสียหายจากคุณแอนด้วยได้เลย กมลเงยหน้ามองภรรยาอย่างตกใจพิมพ์คุณจะหย่าผมจริงๆเหรอ พิมพ์สบตาเขานิ่งแล้วคุณหลักคัดเคยเห็นค่าฉันกับลูกจริงๆบ้างไหม บรรยากาศในบ้านเงียบกริบกมลหมดคำพูดไปในทันที วันถัดมาข่าวใหญ่ก็เกิดขึ้นพิมพ์ตั้งใจนัดกมลและแอนมาพบกัน ที่สำนักงานทนายเมื่อทั้งคู่มาถึงเธอก็วางเอกสารทุกอย่างลงตรงหน้าทั้งสลิปการโอนเงินข้อความแชทและสำเนาเอกสารโอนบ้าน ฉันไม่อยากเล่นเกมซ่อนแอบอีกแล้วพิมพ์พูดชัดถ้อยชัดคำวันนี้ฉันจะให้คุณเลือกว่าจะเซ็นสัญญาโอนบ้านกลับมาให้ครอบครัวหรือฉันจะยื่นฟ้องทั้งสองคน กมลหน้าเสียจนแทบล้มพับพิมพ์ผมขอโทษจริงๆผมยอมทุกอย่างขอแค่คุณอย่าฟ้องร้องผมต่อหน้าสังคมได้ไหมผมไม่อยากเสียชื่อเสียง พิมพ์หัวเราะเย็นคุณกลัวเสียชื่อเสียงแต่ไม่กลัวเสียครอบครัวตั้งแต่แรกเหรอคะ แอนที่นั่งอยู่ข้างๆสีหน้าซีดเผือดเธอพยายามพูดขึ้นคุณพิมพ์คะฉันยอมคืนบ้านก็ได้ขอแค่คุณอย่าลากฉันขึ้นศาลเลย พิมพ์ปลายตามองอย่างเย็นชามันไม่ใช่เรื่องบ้านอย่างเดียวหรอกค่ะมันคือการที่คุณร่วมมือกันครอบครัวฉันแต่ถ้าคุณยอมลงนามคืนบ้านและชดใช้ค่าเสียหายบางส่วนฉันอาจไม่เอาเรื่องคุณในศาล แอนรีบพยักหน้าทันทีเธอรู้ว่าตัวเองไม่มีทางชนะผู้หญิงตรงหน้านี้ได้เลย กมลเองถึงกับน้ำตาคลอเขายกมือไหว้ภรรยาพิมพ์ผมสัญญาผมจะไม่ทำผิดพลาดอีกขอให้คุณให้โอกาสผมเถอะ แต่พิมพ์กลับพูดชัดถ้อยชัดคำโอกาสฉันให้คุณมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วแต่คุณเลือกทิ้งมันเอง คำตอบนั้นทำให้กมลเหมือนถูกตบหน้ากลางสาธารณะเขาก้มหน้าลงอย่างหมดแรง ในที่สุดเอกสารการโอนบ้านกลับมาที่ชื่อพิมพ์ก็เสร็จสิ้นลงต่อหน้าทนายและมีการลงนามชดใช้ค่าเสียหายบางส่วน จากแอนด้วยทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างโปร่งใสและถูกต้องตามกฎหมาย เมื่อเสร็จสิ้นพิมพ์เก็บเอกสารทั้งหมดลงในแฟ้มหันมามองทั้งสองด้วยสายตาที่หนักแน่นนี่แหละค่ะคือเกมของฉันคุณคิดว่าคุณหลอกฉันได้แต่สุดท้ายคุณก็แพ้ให้กับความจริงและกฎหมาย เสียงนั้นเต็มไปด้วยพลังจนทั้งห้องเงียบสนิทไม่มีใครกล้าโต้ตอบ คืนนั้นเมื่อพิมพ์กลับมาบ้านเธอยืนมองบ้านหลังใหญ่ด้วยแววตาซับซ้อนมันคือบ้านที่เกือบถูกไปแต่สุดท้ายเธอก็สามารถรักษามันไว้ได้ด้วยสติและการวางแผน เธอพึมพำกับตัวเองเบาๆบ้านหลังนี้คือที่ของลูกไม่ว่าใครก็มันไปไม่ได้ หลังจากการต่อสู้ทั้งทางอารมณ์และกฎหมายบ้านหลังใหญ่ก็กลับมาสู่มือพิมพ์อีกครั้งกมลและแอนถูกบีบให้ยอมจำนนต่อความจริงไม่มีใครกล้าปฏิเสธหรือแก้ตัวอีกต่อไปพิมพ์ใช้ทั้งความสงบสติปัญญาและหลักฐานทางกฎหมายพลิกเกมจนชนะทั้งที่เริ่มต้นจากความเจ็บปวดและการ คืนนั้นพิมพ์นั่งอยู่ในห้องรับแขกมองออกไปยังสวนหลังบ้านแสงไฟอ่อนๆส่องผ่านหน้าต่างสะท้อนภาพบ้านที่อบอุ่นและสงบอีกครั้งเธอรู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูกแต่ความรู้สึกนี้ไม่ได้เกิดจากความพอใจ ในชัยชนะเพียงอย่างเดียว เธอคิดถึงทุกขั้นตอนตั้งแต่การค้นพบเอกสารโอนบ้านความเจ็บปวดที่ถูกสามีการเก็บหลักฐานอย่างรอบคอบจนถึงการเผชิญหน้าและเอาคืนอย่างเฉียบคมทุกอย่างเป็นบทเรียนที่ทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้นมากกว่าที่เคยเป็น พิมพ์ยิ้มอ่อนๆกับลูกสาวที่นั่งข้างๆเราอยู่บ้านหลังนี้ต่อไปนะคะที่นี่คือบ้านของเรา ลูกสาวพยักหน้าอย่างมีความสุขความสุขของเด็กน้อยสะท้อนความสำเร็จที่แท้จริงของพิมพ์ไม่ใช่เพียงการเอาคืนสามีหรือชู้สาวแต่คือการรักษาครอบครัวและความมั่นคงให้กับลูก บทเรียนสำคัญที่พิมพ์เรียนรู้คือการเผชิญหน้ากับความจริงและใช้สติปัญญาไม่ใช่อารมณ์เพียงอย่างเดียวจะทำให้เราได้ชัยชนะที่ยั่งยืน เธอรู้ว่าการเอาแต่โกรธแค้นหรือทำร้ายตอบแทนอาจทำลายตัวเองได้แต่การวางแผนอย่างรอบคอบและใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือจะช่วยให้ความถูกต้องอยู่ข้างเรา นอกจากนี้เรื่องนี้ยังสะท้อนถึงความสำคัญของการสังเกต และเตรียมตัวอย่างรอบคอบพิมพ์ไม่ได้เพียงเฝ้าดูสามีเธอยังรวบรวมหลักฐานทุกอย่างอย่างเป็นระบบทำให้เมื่อถึงเวลาเปิดโปงทุกอย่างเป็นไปอย่างโปร่งใสและถูกต้องตามกฎหมายไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้ ในมุมมองทางสังคมเรื่องนี้ยังเป็นตัวอย่างชัดเจนว่าการคู่ครองไม่เคยทำให้ใครได้ประโยชน์จริงๆ กมลคิดว่าเขาสามารถลอบโอนบ้านให้ชู้และหลบเลี่ยงความรับผิดชอบแต่สุดท้ายกลับตกอยู่ในสถานการณ์ที่เขาไม่มีทางแก้ตัว สำหรับผู้ชมเรื่องนี้ให้ข้อคิดสำคัญหลายข้อ ความเชื่อมั่นในตนเองและความยุติธรรมแม้ถูกหรือทำร้ายเราสามารถใช้สติและความรอบคอบต่อสู้กลับได้ การเก็บหลักฐานสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารข้อความหรือหลักฐาน ทางการเงินการเก็บอย่างเป็นระบบช่วยให้เรามีอำนาจต่อรองและความมั่นคง การควบคุมอารมณ์ การไม่ใช้อารมณ์เพียงอย่างเดียว แต่ใช้สติปัญญาจะช่วยให้เราแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลลัพธ์จากความการคู่ครองไม่เพียงทำลายความสัมพันธ์ แต่ยังส่งผลทางกฎหมายและศักดิ์ศรีในสังคม หลังจากเรื่องราวทั้งหมดพิมพ์และลูกสาวได้กลับมามีชีวิตปกติอีกครั้งบ้านกลับมาสงบและอบอุ่นเหมือนเดิม แต่เธอไม่ลืมบทเรียนที่เจ็บปวดทุกครั้งที่มองบ้าน หลังนี้เธอจำได้ว่าความอดทนการวางแผนและความฉลาดสามารถปกป้องสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตได้ เรื่องราวของพิมพ์ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงหลายคนที่อาจเคยเจ็บปวด หรือถูกให้เชื่อมั่นในความสามารถของตนเอง และรู้ว่าการเอาคืนไม่จำเป็นต้องใช้ความรุนแรงแต่ใช้ความฉลาดและความถูกต้องทางกฎหมายก็สามารถทำให้ชัยชนะอยู่ข้างเราได้ ท้ายที่สุดพิมพ์ยืนมองบ้านหลังใหญ่ในค่ำคืน ที่เงียบสงัดลมหายใจของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจ นี่แหละชัยชนะของฉันชัยชนะของครอบครัวเรา และบทเรียนสำหรับทุกคนที่คิดจะ และในค่ำคืนที่เงียบสงัดนั้นบ้านหลังใหญ่ ยังคงอบอุ่น เสียงหัวเราะของลูกดังขึ้นอีกครั้งพิมพ์รู้สึกว่าไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าความสุข และความปลอดภัยของครอบครัวอีกแล้ว